سورة البقرة آياتها سبئة الله تعالى ذكرها وَإِذْ وَاعَدْنَا مُوسَىٰ أَرْبَعِينَ لَيْلَةً ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ مِنْ بَعْدِهِ وَأَنْتُمْ ظَالِمُونَ كُوَامْ وَا لَتْجُنْ تُبْتُوَنْ ขนาดที่เราได้สัญญาต่อมูซาส0คืนต่อมาพวกเจ้าได้ยึดเอาลูกวัวขนาดที่เขาไม่อยู่และพวกเจ้านั้นเป็นผู้ที่อธรรมคําอธิบายของอายะนี้ความเมตตาของพระองค์อัลลอฮ์ที่มีต่อบันีอิสราเอลนั้นมากมายเหลือขนานับตามที่พระองค์ได้สงกล่าวไว้ในอายะก่อนหนน้าี้แทนที่พวกเขาจะสํานึกในบุญคุณแต่พวกเขากับเนรคุณต่อพระองค์ด้วยการหลอมรูปวัว แล้วนำมากราบไหว้แทนในทับซิดอตตบรีได้สาธยายความหมายชื่อมูซาว่าเป็นคำสมาสที่มาจากภาษาของอันกีตียประกอบด้วยคำว่ามูมีความหมายว่าน้ำส่วนคำว่าซามีความหมายว่าต้นไม้ดังนั้นคำว่ามูซาจึงมีความหมายรวมกันว่าน้ำกับต้นไม้โปรดดูทับซิดอตตบรี เล่มที่หนึ่งหน้าที่280 Allah อลลอฮ์ทรงกล่าวว่าเราได้สัญญาต่อมูซา40คืนคือเหตุการณ์ที่ท่านนาบีมูซาอะัลฮิสสลามไปรับบัญญัติสิบประการจากพระองค์อัลลอฮ์ณที่ภูเขาซีนายในช่วงระยะเวลา40คืนโดยมอบหมายให้พี่ชายของท่านคือท่านนาบีฮาลูนเป็นผู้ดูแลมู่ชนแทนท่านมูซาบินฮาลูนเล่าให้ฉันฟังด้วยกล่าวว่าท่านอัมรบินฮัมมัด เล่าให้เราฟังโดยกล่าวว่าท่านอัสบาตเล่าให้เราฟังจากท่านสุดดีกล่าวว่าท่านนาบีมูซาได้ออกเดินทางไปด้วยแต่งตั้งให้ท่านนาบีฮารูนเป็นผู้ดูแลบานีอิสรออีนแทนและได้ให้คำมั่นสัญญากับพวกเขา30คืนแต่อัลลอฮ์ได้ทำให้ครบด้วยเพิ่มอีกส0โปรดดูตับซิดอัตตบารีเล่มที่หนึ่งหน้าที่281พระองค์อัลลอฮ์กล่าวว่า وواعدنا موسى ثلاثين ليلته واتمناها بعشر، واتمناها بعشر فتم ميقات ربه اربعين ليله. <applause> และเราได้ให้สัญญาแก่มูซา30คืนและเราได้ทำให้มันครบอีกสิดังนั้นกำหนดเวลาแห่งองค์อภิบาลของเขาจึงครบท้วน40คืนสุรอะลอารอฟอายะที่142อัลลอฮ์ทรงกล่าวว่าต่อมาพวกเจ้าได้ยึดเอาลูกวัวขนาดที่เขาไม่อยู่คือช่วงเวลาที่ท่านนนบีมูซาไปรับบัญญัติสิบประการซึ่งนักวิชาการบางท่านกล่าวว่า คือช่วงเวลาที่ท่านนาบีมูซาได้จากบันีอิสราเอลไปแล้ว20วันพวกเขาจึงสมหัวกันหาสิ่งสักการะอัสซามิรีซึ่งเป็นแกนนําในหมู่ชนของบันีอิสราเอลได้เรียกร้องพวกเขาให้รวบรวมเครื่องประดับที่เป็นโลหะทุกชนิดเพื่อหลอมเป็นลูปบัวแล้วนำมากราบไหว้บูชาพราะองค์อัลลอฮ์ทรงกล่าวว่า ความว่าพระองค์กล่าวว่าแท้จริงเราได้ทดสอบกลุ่มชนของเจ้าหลังจากที่เจ้าได้จากมาและอัสซามิรีได้ทำให้พวกเขาหลงทางสุรต่อหาอายะที่85สิาอัลลอฮฺทรมาตาลาได้กล่าวว่า ความว่าและอัซามิรีได้ทำรูปวัวออกมาเป็นรูปร่างโดยมีเสียงร้องพวกเขากล่าวว่านี่คือพระเจ้าของพวกเจ้าและพระเจ้าของมูซาแต่มูซาได้ลืมสุระต่อฮาอายะที่88อัลลอฮ์กล่าวว่าและพวกเจ้านั้นเป็นผู้ที่อาธรรมคือพวกเขาอาธรรมต่อพระองค์อัลลอฮ์ที่ไม่ยอมสำนึกในบุญคุณที่พระองค์ทรงเมตตาต่อพวกเขา และไม่ยอมสักการะต่อพระองค์ในฐานะที่พระองค์คือพระเจ้าที่แท้จริงแต่พวกเขากลับอธรรมต่อตัวของพวกเขาเองด้วยการไขว้คว้าสิ่งอื่นมาบูชาแทน